สวัสดีค่ะ เอ็ม ที ฟาร์ม ด้วงสาคูด้วงมะพร้าวนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาพามาแอบดูน้องด้วงที่เข้าฝักกันค่ะ เพิ่งเข้าไปได้ สองวันนะคะ สำหรับเซตนี้ มาดูกันว่า สองวันแรกที่เอาเข้าฝักจะเป็นอย่างไรกันบ้าง มาดูกันเลยค่ะ เพิ่งเข้าไปวันที่ สิบสาม นะคะ อ๋อ ก็จะกินอาหารอยู่ แอบๆอยู่แบบนี้ มาดูดูอีกกะละมังกันค่ะ อุ้ย อยู่ขอบขอบ น้องอย่าเพิ่งตกนะ มาดูไซส์กัน อยู่ข้างใน อยู่ข้างในข้างใน อ่ะ ไว้ตรงนี้แล้วกัน กลัวน้องตก นะคะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ สำหรับเซตนี้เริ่มเข้าฝักวันที่ สอง เดือนพฤษภาคมนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเริ่มเข้าฝักกันม้วนๆแบบนี้นะคะ แอบฟังเสียงจะได้ยินเสียงครอกแครกครอกแครก นะคะ อ่ะ ปิดไว้ก่อน แล้วก็สำหรับกระมังฝั่งนี้นะคะ เข้าไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เดือนสี่ ก็ได้อีกห้าวันจะครบเดือนแล้วนะคะ ก็คือที่เราเอาออกมาตัดแต่งแล้วก็มานับฝักกันเรียบร้อยแล้วสำหรับกระมังนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นเซตของพ่อแม่พันธุ์ที่จะออกสิ้นเดือนนี้ค่ะ สำหรับท่านใดที่จองไว้นะคะ ได้แน่นอนค่ะ อันนี้เป็นเซตของสายป่านะคะ ที่เขาฝากไว้วันที่ แปด ค่ะ กะละมังนี้เป็น ด้วงที่เข้าฝักไป เอ้ยไม่ใช่นะคะ ที่เพาะไป ยี่สิบแปด นะคะ ยี่สิบแปด เมษา มาแอบดูกันค่ะ ได้ยินเสียงนะ นี่ไง นะคะ เยอะแยะเยอะแยะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นเพาะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เดือนสี่ วันนี้ก็ได้ ยี่สิบห้า วันนะคะ อันนี้ลูกด้วง ยี่สิบห้า วัน อันนี้ของเราใช้พ่อแม่พันธุ์ ห้าคู่ค่ะ ดูข้างในนี้ก็ แอบดูน้องด้วงนะคะ อันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย ก็วันนี้ก็พามาชมฟาร์มนะคะ ในมุมเล็กๆเท่านี้นะคะ ท่านใดที่สนใจก็สอบถามกันเข้ามาใน inbox นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เอ็ม ที ฟาร์ม ด้วงสาคู ด้วงมะพร้าวเชียงรายนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยค่ะ